ลาบก้อยลาบขมๆอีกแล้วครับผม ลาบฟักนะพี่น้องขมๆล้างมือบ่อ๋อเดี๋ยว
แม่ล้างให้
แค่ว่าปรุงรสเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง
จ้า มากินนำกันเด้อ
ใส่น้องพรขมๆเหนียวๆครับผม ลาบฟัก โอ้ยน้ำลายไหล โอ้ยขมๆครับลาบเองครับ เสื้อลาบเสื้อก้อยก็ได้แต่ว่าสุดยอดครับผม นี่ นะจวดจาดน้ำกันเลยพี่น้อง ขมอำรำ น้องเน่กินข้าววะ
สวัสดีเด้อจ้าพี่น้องจ้า
กินข้าววะ
กินข้าว
ไปกินข้าว
กินข้าวที่น้องมา
แม่กินข้าว
มันหนาวเพียบ่ทันได้เฮ็ดอิหยังให้ลูกพี่น้อง
แต่ว่าเพิ่นก็กินข้าวไปแล้วล่ะ
บ่เนี่ยหน้าตาเนี่ยเพียบ่ทันได้อยากเฮ็ดหยังให้เพิ่นอะ
โอ้ มาพี่น้อง
อะลูกอะ
สวัสดีเด้อครับ
ข้าว
บ่
กินไหม
กินเอา ไม่
นี่ลาบงัวกินเลย
จำเมื่อ
ลาบงัว มา
อาพวกอย่างนี้
หิวข้าวหิวข้าว หนาวแห้ง เอาไปเกลือ กินกิน
ถอยให้พ่อนั่งนำ มานั่งจ้า
ผักกาดหิน สุดยอดเลยแม่
แม่กิน
มึงเริ่มแม่
แม่กินกิน
ไม่ได้ยินบ่พี่น้อง
พอกินอ่ะ
ครับ ผักกาดหินสุดยอดเลย รับว่าผม เป็นอย่างที่จังอาบน้ำสองคนจะเศร้า เมื่อคืนกลับมาหอดเที่ยง
บ่ได้อาบเมื่อย
หนาวไม่เป็นเมียหรอกหนาวเพราะ เมียกันทั้งเมียหรอก
มันอาบบ่ได้แล้วมันลมแฮงมันหนาว
คนอยู่บ้านชัยภูมิมันบ่หนาว
ร้อน
อยู่บ้าน
หนาวกับบ่หนาวปานนี้เนาะ
กินเนาะ ไอ้กินน้ำรถเดียว
กินน้ำมันแล้ว คิดอยากลาบง่วงไปเลย
ว่ามื้อนี้เพิ่นมีตับ
บ่
ก็เลยซื้อ
นี่ไป ชัยภูมิ ที่รถไก่ล้าน ไก่ล้านที่เคยกิน แค่ว่าเอ้าเท่าไก่ล้านเลยเด้ว่าซั่นเอ้า ก็เลยไปจอดกินปิ้งซื้อปิ้งไก่เขาสวนกวางหูร้านนี้ขายดี
มื้อต่อมื้อ
หมดเลย
บ่ายโมงบ่ายสองนี่คือ เบิดแล้ว
พี่น้องถามว่าอยู่เมืองไหนแต่ไหนบ้าง อยู่ บ้านไผ่
บ้านไผ่ ทางออกไป มันจะทางออกไปชนบท
ทางออกไปชนบทมอง มันบ่แม่นทางด่วนเด้ใต้สะพาน สะพานรถไฟแหม นั่นแหละ เลยบขส.เลยบขส.บ้านไผ่ ออกไปทางรถไฟ ผักกาด วาซาบิเมืองไทย
ทอดใหม่ๆแซ่บ
แม่นข้อยปั้นกินอยู่กับอีแม่
ดิ อีแม่เคยกินนี่บ่ ปิ้งหรือทอดของอีแม่
ทอด หอมเด้อ ปลาพินมา
ป้ามาแต่ ระยองเราซื้อเราแบ่งมาให้
ให้หลายอยู่
แบ่งให้หลายอยู่ทอดมันทอดหลายมันก็กินบ่เบิด ทอดแต่พอกิน
น้ำกวด
เย็น
ปอ ยปอ ปอปอ
ป้าพินซื้อ ผักอันนี้ไป คั้นส้มบ่
ปอปา ปาปา
กินกับหอม
ปา
จ้าจ้า
อีแม่คั้นอยู่หั่น
บักพริกก้อยใส่บักพริกดูตอนสิเผ็ด แซ่บ
พ่อ พ่อ คุณค่ะ
ไม่เกลือเนาะ
ฮู้จักสั่งหรอกเด้อพี่น้องขอโทษขออภัยนำเด้อจ้ะ
ขอโทษจ้ะ
ขอโทษจ้ะเพิ่นว่า
จ้า
เพิ่นตันดังเพิ่นฮู้จักสั่งน้ำมูกแล้ว
ปิกิโช
อิปิกิโซคาปูชิโน่ รับรับปะตะ รับมาเตะ จิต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 ติ
แม่แม่
เหม็นเหม็นเหม็น
โอ้ยอา
ยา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  ยายา
กับเลติดด้วย กับติดติดด้วย
ไปเดี๋ยวมึงเสิร์ชกันนะ
สาว คน
เสิร์ชมากหรอมั้ง
ไอ้เช็ดแม่
ไปเอิ้นลุงมากินข้าว เด้อ
กินขาว
เอิ้นเด้
เล่นกินขาว
เอาอีหล่าจะเอานี่บ่อ่ะ
ไม่
เอามานั่งพี่
มานั่งพี่มานั่งพี่
นั่งกับแม่พี่นะ
นั่งมีแบบปะปะปะ
กินเลยกินเลย
ติ๊ดติ๊ดติ๊ด
ไข่ดาว
ดาว
นี่อย่าเฮ็ดอย่าเล่น มันบ่แม่นแนวเล่นเด้นี่มันแนวกิน
อยากนอนนั่นล่ะ
ตื่นแต่เช้า
โอ้ย
ตีจริง จอกไป โอ้ย
นั่งพี่
เว้ยเว้ย
<laughs> พ่อกันเทิงเก็บแขน
เอาปลานี่ปลา
คืนนอนโอดโอย
ปลา
คิดได้ว่าเป็นหยังขับรถไกล
เออเอามาเอาน้องลงมา
ก็ค่อยๆไปค่อยๆมาเลยพี่น้อง
จ้า
แม่น้องนั่ง
จ้า
ตับหลายขนาด
จ้าน้องนั่งเท่านั้นนะ
ซื้อเนื้อ100เดี๋ยวก็จะใส่ถุงน้ำบานเฮา
เหลืออีกเด้อ
เดี๋ยวอีกเลย
ปิดตัว
เอามาลาบเอง ถ้าไปซื้อลาบนะ ถุงหนึงก็
ปิดตัว
60 บาท
ก็ประมาณ
มันบ่ได้ตับไหมมันบ่ได้เครื่องใน
ได้แต่เนื้อ
ตางซื้อเดี๋ยวเขาจะ แบ่งขายถุงเลยก่อน
ได้ตับ
ได้ตับ
ห้างมือกับบ่ได้ ห้างมือตับกับเบิดก่อน
อิหยัง เป็ดตกบ่
แม่หา แล้ว แม่ เขา แม่จ๊ะ
ไม่ยัง บักบัว ตากไว้
ขาว
บักบัวตากไว้
เอาไว้ให้หยัง
แม่
ตากไว้ต้มใส่ข้าว ต้มใส่ข้าวไหมต้มใส่ข้าวเปียก หาอย่างกันนี่
อยู่ไสเดี๋ยวนี้
รู้ว่าเป็ดไปไส อยู่ไส อยู่ไสเหรอ
ครอบครัววุ่นวาย
โอ้พุ่น
ลงไปเอา
ลงไปเอาลงไปเอา
แม่ ลงไป
เดี๋ยวพอลงไปหา
เฮ้ย
เสียงไผเสียงงาบ่
โอ้ อิหยัง เรียกว่าหยัง ไอ้เงี้ยเกี่ยวเอาเขาแล้วเหรอ เออ
ตับหลายเว้ย
กินชุดยอดเลย
แบบมือได้ตับหลายๆเนี่ย บ่อยากญาติกันดอก
บ่ยากก็ ขอซะเด้อ ของดีมีหน่อย ของแซ่บจ้ะ ก็รสมากประกาศ หอม หืนดี
หืน บ่แม่นมันหืน
เอาขนม
มันหืนดิ บ้านข่อยเอิ้นหืน มันหืน มันหีนมันหืน
เอาขนมป้อนหมาแล้วเนี่ย
เอาให้ขาวกินด้วย
ให้น้องกินน้ำ
ไปเอาหนมให้น้องกินด้วย ขาวไปกินหนมกับ พี่ปะ เร็วๆป้อนหนมน้องเลย อิ่มแล้วพี่น้อง กินได้แค่อิ่มนี่ละคนก็ได้
เนี่ย ข้อยก็อิ่มแล้ว
กินหลายก็นั่นก็บ่ได้
ที่เขาบ้านน้ำตาหน่อย ไปเอาเชือกเดียวออกมาเลยเนาะ
ไปเอาปลาสม เอามาฝากป้าพิน
มาฝากป้า
แล้วก็ส่งให้เขาเจ้า
เพราะว่า เหลือส่งให้เขาเจ้า2 โล
เอามาฝากป้าไปกินระยอง น้ำ เอามาเพื่อป้า เดี๋ยวไปเอาแล้ว เดี๋ยวไปเอาบานาน่าแล้วก็เอามา น้ำ เอา ปลาหมึกแซ่บเสยป่ะ
เอามารอบใดแล้วก็เอาติดไม้ติดมือมาฝากเขาเขาก็ บ่มีหยังฝากเพิ่นเขาก็เอาปลาเอาแนวเขาขาย
จ๋า จิ้มจ๋า จิ้มจ๋า
อยู่น่ะพิมพ์จ๋า
จ๋า
เพิ่น
จ๋า
จ๋า
ลาบกระแซ่บปลาหมึกกระแซ่บ รอบเก่าอยู่ในตู้ยังไม่ทันกินอยู่ เพิ่มมาให้อยู่ ทอดกินหนาหนาวแซ่บ เฮ้ยแม่
ตับเบิดแล้วบ่
มื้อหน้าดังไฟมุมนี้เนี่ย ยับเตียงไหมพี่ ดังกี้กินไหมดังใช้เตากันละ
กี้เขาเนาะ เมื่อวานเนี่ยนะจงกี้เขาให้ข้อยกินแซ่บๆ
เขาตื่นจะได้เกิดไหมถ้าลูกเขาตื่นเยอะไหม เนาะ ตะดวนมาสิมาสอนปลาลูกคอกไปใส่หมดหรอ ไก่เป็ดตอดกินมันหรอ
อืม
เมื่อกี้จานมันบ้านอยู่เลยเนาะ ฮะ
เอ๊ะอิ่มแล้วจ้ะ
อิ่มปั่นอีกกินอีกคำหนึ่ง
เป็น
กินอีกคำหนึ่ง กลับอีกคำหนึ่ง
เป็นหยัง
มันขลับกินพร้อมกัน
ข้อยอิ่มก่อนเจ้าเด้อ
ของบาน
บ่ไหว
เอาใส่ตู้ไว้นะ
เออ
ตามแม่จะไปเล่นเด้อ
ปนวนตักให้บ่ แซ่บ ไปบ้าน ว่าจิบซื้อกระจิบเขาไหม ไปเฝ้าๆมาเฝ้าๆ พาตาหน่อยกางเต็นท์นอนอยู่หน้าบ้าน คันเข้าไปนอนในบ้านกับคนป่วย เลาเจ็บแขนเลา เลาค้องอยู่เบิดคืน อ้อยอ้อยอยู่ ย้านคนป่วยรำคาญ
พ่อ แม่ แม่
จ้า
ดูจมูก แม่จมูก
จมูกเป็นหยัง
จมูก อีเบ้ อีเบ้บอ เอ๊ะบอ อะจิ
เออ เอ็ม ครับแม่ สวัสดีครับ
เอฟเบอร์